สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญ ที่ทางร้าน หรือทางช่อง ของป้านาถ ป้านาถคนใจดี ที่ ประกาศรับซื้อ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะ มาให้ความรู้ กับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ คนหาเหรียญขาย เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด ก็ช่องสมาคม ชาแนล ก็ไม่มี สิ่งที่จะตอบแทนเพื่อนๆ ก็มีสิ่งเดียวที่จะตอบแทนเพื่อนๆ ก็คือให้ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญที่ ขายได้ และก็ทางช่อง ประกาศรับซื้อ เพื่อนๆมีเหรียญนี้ก็ ติดตามช่องสมาคม ชาแนล รับรองไม่ผิดหวัง ก็ มีเหรียญ ตามที่ช่องสมาคม ชาแนล จะแนะนำไปต่อไปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ จะแนะนำร้าน ที่ รับซื้ออีก เพื่อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของช่องสมาคม ชาแนล ทางช่องสมาคม ชาแนล เองก็ จะให้กำลังใจ เอฟ ซี นะครับ ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล ให้มีกำลังใจทำคลิป คลิปแนะนำเหรียญแปลกคลิปแนะนำเหรียญขายได้ แล้วก็คลิปแนะนำช่อง รับซื้อเหรียญ <coughs> ก็มาชมพร้อมกันนะครับ เหรียญที่ทางช่องของป้านาถประกาศรับซื้อ มีเหรียญอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็เหรียญหลัก นะครับเหรียญหลักก่อนเลย เหรียญหลักก็คือเหรียญนี้นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดและปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่ก็คือเหรียญหลัก ที่ทางช่องของป้านาถ ประกาศรับซื้อ แล้วถ้าเพื่อนๆมีช่องเอ้ยถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญหลักมีแล้ว เพื่อนๆก็ สามารถ นะครับ แนบเหรียญของ พวกนี้ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แนบไปด้วย แล้วก็เหรียญ เนื้อเกิน นะครับเนื้อเกินมีมีเรืออันนี้เนื้อเกินนะครับก็แนบไปได้ นะครับเหรียญมีเรือ นะครับ เหรียญมีเรือ เนี่ยนะครับก็แนบไป นะครับเหรียญวาระ เหรียญวาระก็แนบไป เหรียญรุ่นเก่า เรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับอันนี้ก็แนบไป ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สิบบาทนะครับก็แนบไป นะครับ นะครับถ้าพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี มีนะครับเหรียญตามที่ทางช่อง สมาคม ชาแนล แนะนำ ครับ ร้านที่รับซื้อ ตามที่ช่องสมาคม ชาแนล แนะนำรับรองว่าขายได้แน่นอน นะครับช่องสมาคม ชาแนล การันตีได้เพราะว่าช่องสมาคม ชาแนล ได้ขายให้กับทางช่องของป้านาถมาหลายรอบแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องสมาคม ชาแนล นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อแล้วก็ ช่องที่ แนะนำไป สำหรับเหรียญที่แนะนำเป็นทั้งหมดนี้นะครับช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นเป็นคลิปที่แนะนำให้เพื่อนๆได้ เข้าใจเท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ